ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Minecraft Ultimate C นะครับ ซึ่งจะมาแนะนำ มาโปรโมทเซิร์ฟนะครับผม แล้วก็แนะนำระบบต่างๆนะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เราก็มีเพื่อนมาด้วยหลายคนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ว่ามีใครบ้างนะครับ โอเค ก็โอเค นี่นะครับมี เริ่มจาก คนนี้แล้วกันนะครับ คนนี้ชื่อ มันไม่มีไมค์นะครับ ชื่อเสกอันนี้ชื่อเบสนะครับ Hello
โล
อันนี้ชื่อโยนะครับ มันก็ไม่มีไมค์อยู่ดี นี่ชื่อปาล์มนะครับ อย่าเปิดเลยไมค์อ่ะ นี่ชื่อ <laughs>
ชื่อทอดกุ้งครับ
ชื่อทอดกุ้งนะครับ อันนี้ชื่อบุ๊กครับ อันนี้ชื่อไมค์เบาครับ ดี อันนี้ชื่อยีนนะครับ โอเค ก็เราเปลี่ยนสถานที่จัดทำเล็กน้อยนะครับผม
ทอดกุ้งทอดกุ้ง
โอเค เดี๋ยวเราไปที่ spawn กันนะ ก็ โอเค ไปที่ spawn กันเลย เข้ามานะครับ ก็คงไม่ต้องสอนนะครับว่า
ปิดไม้ปิดไม้ปิดไม้
เข้ามาก็คงไม่ต้องสอนนะครับ ว่าสมัครสมาชิกกันยังไงนะ แต่ถ้ายังไม่ปิดไมค์นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเป็นที่ enchant เนาะ เอา EXP ก็กดได้ที่นี่นะครับ กด 2-3 ที่พอเนาะ ไม่ต้องกดเยอะนะครับผม โอเค แล้วก็มา enchant ข้างหลังนี่นะครับ ได้ 30 ก็เวล 30 พอดีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น เดินมาข้างหลังนะ จะเป็นทั่งนะครับผม anvil ให้
คลัช
โอเค ซึ่งถ้ามันพังนะครับ หรือมันหมดก็สามารถแจ้ง staff แอดมินได้ เดี๋ยวเขาจะมาใส่ให้นะครับ ซึ่งมีอยู่คนเดียวแหละที่ใส่ได้
ไม่จริงครับผมก็ใส่ให้ได้ครับ
ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ลองไปถาม
มันดูนะครับ
นะ โอเค เราไปจุดต่อไปเลยดีกว่านะครับ ซึ่งพวกข้างหลังมันเป็นตัวประกอบอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค นี่อยู่ที่จุด เอาของฟรีนะครับผม ก็ รับสมุดเพิ่มเลยความสะดวกเนาะ อ่านป้ายไว้ก่อนก็จะดีมากนะครับผม มาถึงก็คลิกขวาไปนะ ก็จะได้ ถ้ามาเป็นสมุดถามว่ามันทำอะไรได้ ก็คลิกขวานะครับ ก็จะเจอกับ2หน้านี้ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของเซิร์ฟนะครับ ก็จะขึ้นโชว์มาให้ ไอ้ตรงข้างๆนั้นไม่ต้องไปสน โอเค ก็ไปดูที่ Player Menu นะครับ ก็มี spawn ว้าไป ก็คืออันนี้ไป spawn นะครับ อันนี้ไปสร้างบ้าน ก็อันนี้ก็ set home กับบ้าน ก็ home อันนี้ก็รับ TP นะครับ รับ TPA นั่นแหละ แล้วก็อันนี้ปฏิเสธ อันนี้ก็เปิดปิด PVP นะครับ อันนี้ดูเงินของตัวเอง ไอ้แถวบนเนี่ยนะครับ จะสามารถใช้ได้ทุกยศ เอ้ย ทุกยศเลย เออ ใช่ใช่ โอเค อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าความสามารถของยศใดจะใช้ได้ นะ อันนี้ก็กลับไปหน้าหลัก ซึ่งไอ้บรรทัดที่2นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มให้นะ ถ้าคิดออก <laughs> พอดีไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ โอเค ก็เดี๋ยวไปดู ก็ไอ้สมุดนี้มันมีดียังไงก็เดี๋ยวลองมาใช้ดูกันได้นะครับ มันอาจจะสะดวกหรือไม่ก็ได้ ส่วนคำสั่งนะครับ เราก็มีให้กดเหมือนกัน กด /ultimatez นะครับ ก็จะขึ้นหน้าแบบเมื่อกี้ แล้วก็ลองใช้ดู ซึ่งไม่ต้องพกสมุด แจกของก็นี่เลยนะครับผม หยิบเลย ก็ไม่น่าถึง โอเค แล้วก็ลองไปดูนะครับ ดูต่อไป เป็น shop นะครับผม เป็นเรือนะฮะ เรือเป็น shop ใหญ่ๆ อะไรประมาณนี้ เริ่มแรกมาจะมีเงินให้ 1,500 นะครับผม ซึ่งก็จะมีโพลแจก 5x5 อันนี้ก็ เป็นโพลเทคนะครับ ซื้อของก็มีชั้นนี้กับชั้นล่าง ชั้นล่างก็ลงตรงนั้นนะครับ ข้างล่างจะเป็นพวกเครื่องมือ redstone ต่างๆ นานานะฮะ ส่วนบ้านนี้ก็ไปแล้วนะ โอเค เรามาดูบ้านนี้ดีกว่านะครับ บ้านนี้จะเป็น warp นะ โอเค ก็ ไอ้นี้ก็คือคลิกขวาที่ป้ายนะครับ ก็คือคลิกขวาที่ป้ายนี้ เวลากลับก็กด slash spawn นะ ก็สามารถ warp ไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการแลกของบวกพันด้วย นะครับ โอเค นี่ก็คือที่แรกของบวกพันนะครับ ถามว่า บัตรอย่างนี้นะครับ เอามาจากไหนก็เติมเงินซื้อเอา นะฮะ ก็จะเป็น เติมเงิน 50 นะครับ ก็ได้บัตรมา1ใบนะ โอเค ก็ตอนนี้คูณ2อยู่นะครับ นะ โอเค ก็ บอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ วันที่ 25 ธันวาคม ถึงวันที่ 5 มกรานะครับ ผมจะเติมเงิน ถ้าเป็นบัตรราคา 50 True Money นะครับ ก็เติมเงินคูณ3 ส่วนบัตรใบอื่นนะครับ ก็มี 90 150 แล้วก็ 300 แล้วก็ 500 แล้วก็ 1,000 นะครับ ก็จะคูณ2นะ ตามปกตินะครับ แล้วก็ของประพันธ์จะเหลือชิ้นละประมาณ
25 บาทครับ
25 บาทนะครับผม จริงๆก็กะจะเพิ่มอยู่แหละนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ชิ้นละ 25 บาทนั่นแหละครับผม โอเค ก็มีปัญหาอะไรก็สอบถามสตาฟแอดมินหรือผู้เล่นต่างๆได้นะครับ เพราะพวกนี้ก็ตอบกันได้อยู่แล้วแหละ นะ หรือสอบถามไอ้ทอดกุ้งเมื่อกี้นะครับ นี่ นะ โอเค ก็ลองเอาสมุดไปใช้กันดูนะครับ โยนของไม่ได้ โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวพบกันในเซิร์ฟแล้วกัน บ๊ายบาย จุ๊บ